เพื่อความเกลี้ยงเกลา เก็บสักหน่อย Sweet darling, the best of my love เก็บก็ดีนะครับ เพราะบางทีแบตเตอรี่เนี่ยมันก็โกนได้ครับ แต่ว่ามันไม่เกลี้ยงหรอกครับ มันก็ต้องใช้ใบมีดโกนเก็บทีหลังอยู่ดี แต่อย่างน้อยงานในการใช้ใบมีดโกนมันก็เบาขึ้นเยอะเลย คือไม่ต้องเสียเวลาใช้ใบมีดโกนมากเกินไปนะครับ กระบวนการอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ผู้ชายมันก็อย่างนี้นะครับ มีบ้าง โอ้โห แต่สู้ผู้หญิงไม่ได้ ผู้หญิงนี่เข้าสปาทำสวยทีครึ่งวัน ผู้ชายเต็มที่ก็ครึ่งชั่วโมง เอาแบบสุดๆเลยก็ประมาณแค่ชั่วโมงเดียว หาเวลาสักเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งน่าจะพอหาได้ โอเค เกลี้ยงละ เดี๋ยวพอกหน้ากันเลยครับ